กลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่2ช่วงที่2นี้แน่นอนครับเราจะไปพูดคุยกับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาประเด็นที่อาจารย์ตั้งไว้น่าสนใจมากครับท่านผู้ฟังครับเพราะว่าช่วงนี้สถานการณ์การเมืองกำลังเข้าสู่ ภาวะเข้าด้ายเข้าเข็ม หลายคนอาจกำลังจะจับตาดูว่าการโหวตเลือก ประธานสภาและไปนายกรัฐมนตรีจนถึงการจัดตั้งรัฐบาลนั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้อาจารย์ตั้งประเด็นไว้ว่าการเมืองไทยภายใต้สภาวะเข้าด้ายเข้าเข็มเอาละครับเราไปพูดคุยกับอาจารย์กันเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณสุปันและท่านผู้ฟังครับ
ครับอาจารย์ครับประเด็นนี้มาถูกที่ถูกเวลาเลยจริงๆครับอาจารย์เรื่องของการเมืองไทยภายใต้สภาวะเข้าด้ายเข้าเข็มอาจารย์มองยังไงครับในเรื่องของสภาวะเมืองไทยตอนนี้ครับ
คำว่าเข้าด้ายเข้าเข็มก็เป็นสำนวนไทยนะครับไม่รู้ว่าเด็กๆเยาวชน จะเข้าใจความหมายนี้หรือเปล่าแต่ถ้าคนรุ่นที่แล้วรู้จักดีแล้วก็ใช้ด้ายใช้เข็มเป็นอย่างดีด้วยนะ
ครับ
ทีนี้ที่ชื่ออย่างนี้เนี่ยก็คงจะสะท้อนให้เห็นภาพได้ชัดเจนว่า มันอยู่ในมันไม่ใช่หัวเลี้ยวหัวต่อแล้วนะครับมันเลยหัวเลี้ยวหัวต่อมาแล้วแต่มันกำลังอยู่ใน สภาวะ เฉพาะหน้าที่กำลัง จะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ หรือจะเป็นไปอย่างที่คิดหรือจะเป็นไปอีกแนวทางหนึ่ง
ครับ
ไม่มีใครรู้
อืม ครับ
นะครับแต่อย่างไรก็ตามความเป็นไปของทางการเมืองอย่างที่เราทราบกันคุณสุปันคงจำได้ดีนะครับว่าวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ที่ผ่านมาวันอาทิตย์นะ
ครับ
รุ่งเช้า ก็มีการเราหลังจากนั้นไม่กี่วันเราก็สนทนากันแต่หมายถึงว่ารุ่งเช้าถัดมาอีกวันหนึ่งเนี่ย ที่ผมยังเอาคำนี้มาพูด3คำเลยว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับ ที่ผมสะท้อนสภาวะว่า เปิดตัวเร็ว
ครับ
ออกตัวแรง
ฮะ
เด่งเกินตัวนะครับ
ครับ
ซึ่งเพื่อที่จะอธิบายถึงว่าความเคลื่อนไหว การแสดงออกอะไรต่างๆของพรรคก้าวไกลซึ่ง ได้เสียง มาเป็น อันดับหนึ่ง ของบรรดาพรรคการเมืองที่เข้าร่วมชิงชัยลงสนามเลือกตั้งนะฮะ
ครับ
แล้วทีนี้ เขาก็มีถัดมา2 วันหรือยังไงเนี่ยเริ่มมี ที่ จับมือกัน ไอ้ที่จับมือกันเขาก็เรียกกลุ่มของเขาว่า
ครับ
เป็นพรรค ประชาธิปไตย
ฮะ
นะครับ8 พรรคนะครับ แล้วก็ส่วนพรรคที่เขาไม่ได้จับมือด้วย เขาก็เรียกว่าเป็นพรรคเผด็จการ เขาก็แบ่งแยกเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ
ครับ
ทีนี้ว่า เขาก็มีการทำบันทึกข้อตกลง ที่ก็ใช้ ทับศัพท์ว่า MOU นะครับ 8 พรรคจับมือกันโดยที่ พรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็คือพรรคก้าวไกล ซึ่ง ในช่วงเริ่มต้นมาเนี่ยเราก็พอจะมองออกอยู่ว่ามันไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะว่า พรรคการเมือง ที่เขาเรียกว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยพรรคอันดับสองคือพรรคเพื่อไทย คะแนนต่างกันเพียง10คะแนนเท่านั้นเองนะ10เสียง
ครับ
แล้วพรรคที่มาเป็นอันดับหนึ่ง ก็ เคลมนะครับเคลมก็คือหมายถึงว่า เพื่อแสดงตัวตนว่าตัวเอง จะเป็นแคนดิเดตก็คือคู่ชิงนายกรัฐมนตรีตามบัญชีที่เขาเสนอชื่อเข้าไป แล้วในขณะเดียวกันพรรคอันดับสองนั้นพรรคเพื่อไทยก็คะแนนต่างกันลดหลั่นลงมาต่างกันแค่10เสียง
ครับ
แต่พรรคก้าวไกลก็จะอ้างว่า
ครับ
เขาในอดีตเนี่ยพรรคที่มีคะแนนเสียงมากเป็นอันดับหนึ่ง ก็จะเป็น ประธาน สภาผู้แทนราษฎรแล้วก็หมายถึงว่าพรรคก้าวไกล จะเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีเป็นประมุขฝ่ายบริหาร แล้วก็จะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติ แล้วเขาก็ได้ให้เหตุผลที่แปลกๆว่า
ครับ
เพื่อที่เขาจะขับเคลื่อนกฎหมายของเขาเนี่ย40กว่าฉบับ ให้เป็นไปตามที่หาเสียงกันไว้
อ่า
ฟังดูคนที่เลือกก็คงจะดีใจนะครับ คือ
ครับ
คนที่เลือกพรรค ก้าวไกลนี้มันมีหลายกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เรียกว่า ต้องการการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดโต่งนั่นก็มีประเภทหนึ่ง
ครับ
เราก็ รับทราบกันไว้ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็ถูกลูกหลานชี้ชวนว่ามันจะได้รับประโยชน์อย่างงู้นอย่างนี้นะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วต่อไปก็จะไม่ดูแลผู้เฒ่าผู้แก่ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่เบื่อหน่าย กับการเมืองไทยมาเป็นเวลานานอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ขอให้เปลี่ยนแปลง
ครับ
ถ้าจะแบ่งเป็น3ฝ่ายนะครับฉะนั้นอย่าไปทึกทักว่าโอ้ได้มาทั้งหมดเลยมันคงจะไม่ใช่อย่างนั้นทีนี้ถ้าใครเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าพรรคเพื่อไทยจะได้อะไรติดมือ ในฐานะอันดับ 2คะแนนห่างกันเพียง10เสียงเท่านั้นเอง
ครับ
ดูแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้นอ่ะแล้วพรรคเพื่อไทยจะยอมหรือตอนที่มันเป็นข่าวมาตั้งแต่ต้นนะครับ แต่เป็นไปเพื่อให้มันเกิดการรวมตัวกัน
ครับ
ก็จะเรียกว่าอหอหมกกันนะครับทั้งหมดเลยแต่มันก็หลวมๆมันยังไม่มีรายละเอียดจนกระทั่งวันนี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร ยังไม่สามารถระบุชัดเจนไม่สามารถที่จะกล่าวอะไรว่ามันจะเป็นยังไงกันแน่
ครับ
นะฮะตั้งแต่วันแรกที่รวมตัว MOU กันเนี่ยแล้วมาจนถึง วันนี้ มันก็ยังไม่มีความชัดเจนเลื่อนวันนู่นรอให้พรรคนี้ประชุมพรรคนั้นประชุมแล้วค่อยเอามติพรรคนั้นพรรคนี้มาคุยกันแล้วค่อยมาประชุมกันรวมทั้ง8พรรคอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเถิดออกมาเรื่อยๆนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่า พระราชกฤษฎีกา เปิดประชุม รัฐสภา ภายใน 15 วันหลังจากที่
ครับ
มีพระราชกฤษฎีกา ลงมาแล้วก็คือจะมีการประชุม
ครับ
จะมีการเปิดรัฐสภาซึ่งเป็นรัฐพิธีในวันที่ 3 กรกฎาคม
ครับ
นะครับก็ซึ่งมีทั้งสส500 คนแล้วก็สวอีก250 คนทั้งสองสภา แล้วก็มี
ครับ
คณะรัฐมนตรีชุดปัจจุบันที่รักษาการอยู่รวมทั้งทูตานุทูต ประเทศต่างๆรวมแล้วก็ 1,000 คนนะครับในวันนั้น
ครับ
ก็ เราก็คงจะได้ยินนะครับว่า มันถ้าจะเป็นไปเพราะว่าตอนนั้นเราก็คงได้ยินกันว่ามันหลายสูตรใช่ไหมครับในที่เราพูดกันนั่นคือสูตรหนึ่ง ส่วนสูตรที่สอง ก็หมายถึงว่า คือถ้าเราทำความเข้าใจนะครับ คือถ้ามีก้าวไกลเนี่ยก้าวไกลเขาก็ต้องมีเพื่อไทย
ครับ
แต่เพื่อไทยนี่ไม่จำเป็นต้องมีก้าวไกล
อืมครับอาจารย์
ใช่ไหมครับภาพโจทย์นี้เราก็เห็นกันอยู่คือเราการเมืองไทยเราไม่เคยมีว่า พรรคการเมืองอันดับหนึ่งและอันดับสองเนี่ยหายใจรดต้นคอกันอยู่ ต่างกันเพียง10 เสียง
อ่าครับ ครับ
แล้วในอดีตที่ว่าพรรคการเมืองที่มาอันดับหนึ่งนั้นน่ะ ได้เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรอย่าลืมว่า เขาคะแนนนำโด่งเลยนะครับ
อ่าครับ
พบว่า พรรคการเมืองอันดับหนึ่งเนี่ยเทียบปัจจุบัน151นะครับคือก้าวไกลอันดับสองก็อาจจะอยู่ที่50มั่ง40บ้าง
ครับ
ฉะนั้นไอ้พรรคการเมืองขนาดกลางนั้นมีความหมายมากในรัฐบาลผสมในยุคอดีตนะ แล้วรัฐบาลชุดนี้ก็จะเป็นรัฐบาลผสมแต่ปัญหาอยู่ที่ว่า มันต่างกันเพียง10เสียง10คนนะครับสสต่างกันเพียง10คน
ครับ ครับ
แล้วเราคงเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า ถ้ามีการแบ่งสรรปันส่วน
อ่า
พรรคก้าวไกล1 บวก 14พรรคเพื่อไทยก็1 บวก 14อันนี้เราได้ยินกันมาตั้งแต่ไก่โฮละ
ครับ
พรรคก้าวไกลหนึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีบวกกับรัฐมนตรีอีก14คน พรรคเพื่อไทยก็คือประธานสภาผู้แทนราษฎรบวกรัฐมนตรีอีก14คน
ฮะ
ส่วนพรรคลำดับ3นี้ต่างกันลิบลับเลยนะครับ9คะแนน
ครับ
แล้วก็ที่เหลืออีกก็4เสียงมั่ง2เสียงมั่ง1เสียงมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
ดังนั้นเอง ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่า สูตรหนึ่งเนี่ยแผนหนึ่งที่เล็งๆกันเนี่ย ยากที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ไม่ใช่ว่า
ครับ
ถ้าเกิด ยอมเกิดขึ้นนะครับหมายถึงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็เรียกว่าให้เดินหน้าไปถึงที่สุดเลย ถ้าเกิดไม่ได้แต่คิดว่าคงไม่ยอมนะครับถึงได้ยินข่าวว่าจะมีพรรคที่3มาเป็นที่ทั้งสองฝ่ายให้ความไว้วางใจมาเป็นประธานสภา
ครับ ครับ อืม
ทีนี้ว่า นายกรัฐมนตรีว่าที่เนี่ยนะครับ ถ้าไปถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายด่านนะครับต้องผ่านด่านสว จะเอาด้วยจะเห็นดีด้วยหรือเปล่าเขาสบายใจไหมกับพรรคก้าวไกลที่แสดงออกถึง ลักษณะที่กระทบต่อความมั่นคงของ ชาติบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ
กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรต่างๆแล้วมันก็จะมีอะไรที่มัน พิกลพิกลอยู่หลายเรื่องนะครับ มันก็ จะไปบอกว่าสวนี้สืบทอดมาสวนี้เขาอยู่มาตามบทเฉพาะกาลนะครับแล้วก็มาจากรัฐธรรมนูญฉบับเปลี่ยนผ่านอำนาจของคสช.มาสู่การเลือกตั้ง แล้วปีหน้าก็จะหมด
ครับ
ข้อบังคับผลบังคับใช้ของบทเฉพาะกาลแล้ว นะครับก็จะต้องมีการเลือกตั้งสวใหม่ ฉะนั้นเองเนี่ยเข้าด้ายเข้าเข็มก็ต้องเรียกว่าอย่ากระพริบตาเลย
ครับ
เพราะว่า
อืมครับ
มันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงและไม่เป็นไปตามที่คาดคิดได้ แต่ทีนี้ก็มีผู้คนก็เป็นห่วงใยละอ้าว
ครับ
แล้วกองเชียร์ฝ่ายนู้นเป็นยังไงอ่ะเขาอ้างมาตั้ง14ล้านเสียงอ่ะ นะฮะ
ครับ
แล้วจะมาเคลื่อนไหวจะอย่างง้นอย่างนี้เนี่ย ผมว่าคงยากเหมือนกันนะครับที่จะมา สร้างไอ้เรื่องของสังคมอนาธิปไตยเนี่ย
ครับ
ก็เราเป็นสังคมประชาธิปไตยอยู่แล้ว การชุมนุมทางการเมืองกฎหมายเปิดช่องให้นะครับแต่ว่าต้องด้วยความสงบเรียบร้อยปราศจากอาวุธปราศจากความรุนแรง
ฮะ อืม ฮะครับ
ท่านไม่พอใจอย่างไรจะไปชุมนุมอะไรไม่เป็นไรแต่ที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ครับ
ก็เรียกว่าผู้คนส่วนใหญ่ก็คงไม่สบายใจ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนไทยก็ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความไม่สงบมาเยอะแล้วการเตรียมตัวเตรียมใจทำมาหากินฝืดเคืองไปส่งลูกไปโรงเรียนก็ลำบากอะไรต่ออะไรแต่จริงๆเบื่อนะฮะนิด้าโพลเขาก็ออกผลออกมา <laughs> ประชาชนก็เบื่อหน่ายเหมือนกันนะฮะ
ครับ คือหลังเลือกตั้งเสร็จแล้วยังต้องมาคอย เขาเรียกว่าเฝ้าระวังเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลอีกเรื่องของ
ครับ
ความไม่เป็นโลไม่เป็นพายในเรื่องของหลักการอีกหลายคนก็บอกว่าโอ้มันอะไรนักหนาคิดว่าหย่อนบัตรเลือกตั้งแล้วจะจบครับอาจารย์
ครับทีนี้ ท้ายนี้ผมอยากจะฝากสองเรื่องนะครับว่า ไม่ว่าใครจะไปใครจะอยู่ใครจะยังไงก็แล้วแต่ ประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของอำนาจเนี่ยจะต้องทำหน้าที่กันนะครับตรวจสอบ การทำงานของนักการเมืองระดับชาติ ระดับท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของข้าราชการในส่วนกลาง ในส่วนภูมิภาคและในส่วนในท้องถิ่น
ครับ
ด้วยนะครับ คือถ้าประชาชนให้ความสำคัญในการตรวจสอบเนี่ย
อ่า
มันจะยกระดับประชาธิปไตยเรา
ครับ
ขึ้นมาสูงมากเลยนะครับ ไอ้ที่ว่าจะคดโกงจะทำอะไรที่ไม่ถูกต้องทำลาย ความสงบสุขเศรษฐกิจสังคมการเมืองความมั่นคงเนี่ย คือต้องเรียกว่าต้องอาศัยเรื่องพลังโซเชียลนี่แหละครับมาเปิดโปงมาสะท้อนภาพให้เห็น หลักฐานพวกนี้ก็สามารถนำเอาเข้าคุกเข้าตารางได้ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องก้มหน้าก้มตาทำมาหากินจะไป เป็นส่วนหนึ่งของการขยายความขัดแย้งอะไรต่างๆนะครับ อะไรที่ถูกต้องตามกฎหมายก็ทำไปเถอะครับ
อ่า
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือว่า
ครับ
ประชาธิปไตยเราจะมีความมั่นคงเข้มแข็งอย่างไรได้นั้นก็ขึ้นอยู่กับข้าราชการนะครับทั้งส่วนกลาง ส่วนภูมิภาคและข้าราชการท้องถิ่นถ้าทุกคนทำตามพันธกิจภารกิจของตนเอง ทำตามหน้าที่ไม่เกรงกลัวนักการเมืองทำตามความถูกต้อง ก็ขอยกตัวอย่างเลยครับว่าที่ถึงแก่อนิจกรรมเร็วๆนี้ ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี
ครับ
ท่านณรงค์ศักดิ์ โอสถธนากรนะครับ
อ่า
ท่านได้แสดงให้เห็นถึง ความยิ่งใหญ่ของความเป็นข้าราชการ ที่ทำงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขทำด้วยความเข้มแข็งไม่ก้มหัวให้กับสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่ไม่ชอบธรรมไม่ถูกต้อง ถ้าข้าราชการทั้งหลายมีสำนึกสิ่งต่างๆเหล่านี้รวมถึงประชาชนช่วยกันตรวจสอบนะครับประเทศไทยจะไปได้ไกลเลยเพราะว่าเรามี
ครับ
เรียกว่ามีมิติดีๆมากมายเหลือเกินแล้วตอนนี้สำรวจทั่วโลกนะครับ จะมาท่องเที่ยวอยากจะมาประชุมอยากจะมาลงทุนอยากจะมาสัมมนาอยากจะทำธุรกิจการค้าอะไร มุ่งมาที่ประเทศไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ฝากอย่างนี้ไว้แล้วกันครับคุณสุปันครับ
อาจารย์ครับถามมีความรู้แล้วผมคิดว่าแฟนๆรายการหลายคนก็อยากจะรู้เรื่องนี้ถ้าเรามองถึงจำนวนนะครับที่จะโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันต้องใช้376เสียงใช่ไหมครับอาจารย์แต่ตอนนี้เนี่ย 8 พรรคการ
ก็ต้องอาศัยเสียงสว
ก็จับมือกันได้309คนเพราะฉะนั้นต้องหาอีก60กว่าเสียง ใน60กว่าเสียงนี้จำเป็นไหมครับอาจารย์ที่จะต้องไปพึ่งสวหลายคนถามว่าแล้วทำไมเขาไม่หาเสียงจากสสด้วยกันที่อยู่ในสภาล่าง
ทีนี้ อันนี้ก็ตอบได้นะครับว่า จากพฤติการของก้าวไกลที่หยิ่งยโส ด่ากราดไม่เลือกหน้าตัวเองฉลาดที่สุดตัวเองยอดเยี่ยมที่สุด แล้วก็ประกอบกับแนวคิดสุดโต่งเนี่ยนะครับ
ครับ
ใครๆก็แหยงทั้งนั้นแหละครับทุกคนก็รักบ้านรักเมือง
อืม ครับ
คือถ้าเขาทำในทางที่สร้างสรรค์ แล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปเนี่ย ทุกคนยอมรับได้นะครับในความคิดตรวจสอบอยากจะทำอะไรดีๆ
ครับ
เนี่ย แต่จริงๆเราก็อยากจะถามต่อว่ามีศักยภาพเพียงพอไหมมีบารมีไหมก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป
ครับ
แต่ที่สำคัญแนวความคิดที่เขาแสดงออก
ฮะ
ฝังรากลึกมายาวนานเนี่ยมันเป็นสิ่งอันตรายต่อชาติบ้านเมืองครับ
ครับหลายคนพูดถึงเรื่องของ การไปหาเสียงเพิ่มจากสวเนี่ยมันจะยากกว่าหาเสียงจากพรรคการเมืองด้วยกันไหมแต่อย่างที่อาจารย์ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เองก็ดำเนินนโยบายทางการเมืองแบบประเภทที่เหมือนกับว่ายอมหักไม่ยอมงอเพราะฉะนั้นเงื่อนไขเวลาที่คนอื่นจะ โหวตให้หรือว่าจะทำงานการเมืองให้มันก็เลยเหมือนปิดตัวลง ถ้าจะมองในนี้ได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ก็คือ ก็เรียกว่าสะดุดขาตัวเองด้วย แล้วก็ทำในสิ่งที่เกินเลย
ฮะ ครับ
ยากที่จะควบคุมได้นะครับ ก็ ปลาหมอตายเพราะปาก ครับ
ครับ ฮะครับ อย่างที่อาจารย์ฝากไว้ครับท่านผู้ฟังครับว่าในส่วนของการเมืองเขาก็ว่ากันไปตามกฎหมายรัฐธรรมนูญและก็ระบอบรัฐสภา ถ้าจะไปบอกว่าคนนู้นคนนี้นะครับ ไม่ใช่เสียงเพื่อประชาธิปไตยคนนี้เสียงเผด็จการเนี่ยผมคิดว่าในเมื่อคุณกระโดดเข้าสู่ เรื่องของการเลือกตั้งภายใต้กติการัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับในส่วนของการว่าโดยกรอบกติกาก็ต้องว่ากันไปในส่วนของความรักสามัคคีของพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างที่อาจารย์บอกก็ต้องดำเนินไป
มาก ครับเนี่ยมี ก็เรียกว่าเป็นอดีตอธิการบดีเป็น ผู้ที่ ให้สัมภาษณ์สื่อมาตลอดผมว่าที่เราเคยคุยกันนะว่า ประชาธิปไตยไม่ใช่เป้าหมายนะครับมันเป็นเพียงแต่วิธีการ
ครับ
เป้าหมายของระบอบประชาธิปไตยนั่นคือความสันติสุขใช่ไหมฮะ ไม่ใช่อะไรก็เพื่อประชาธิปไตย ถ้าฝ่ายที่แปดพรรครวมตัวกัน
ครับ
ตั้งเป็นรัฐบาลได้แล้วก็จะถือว่า
ครับ
เป็นความเข้มแข็งสมบูรณ์ของระบอบประชาธิปไตยก็ไม่ใช่อีกนะครับ มันก็ต้องดูนโยบายดูการกระทำแล้วก็ดูการดำเนินงานอะไรต่างๆ
ครับ
ครับ
เหมือนอย่างที่อาจารย์พูดเรื่องวาทกรรมฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายก้าวหน้าฝ่ายเผด็จการนะครับอาจารย์ผมก็มาพยายามมาตั้งคิดนะครับว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนการตั้งนะครับครั้งเนี้ย คนที่เคยอยู่กับพรรคเพื่อไทยซึ่งเคยประกาศตัวเป็นฝ่ายประชาธิปไตยก็ไปอยู่กับรวมไทยสร้างชาติ ประธานโทษนะไปอยู่กับพลังประชารัฐแล้วก็ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติพอการเลือกตั้งเกิดขึ้นก็กลับมาอยู่กับเพื่อไทย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเพื่อไทยยังประกาศตัวเป็นฝ่ายประชาธิปไตยอีกเพราะว่าก่อนที่จะมีการเลือกตั้งคุณก็ด่า ไปรับกลับมาว่าเป็นฝ่ายเผด็จการ คราวนี้ถ้ามองในฝ่ายที่ประกาศตัวเป็นฝ่าย ประชาธิปไตยแล้วคุณมาผสมพันธุ์กับฝ่ายที่มันเป็นลูกครึ่งระหว่างเผด็จการกับประชาธิปไตยเนี่ยมันก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันถ้าเราจะยึดประชาธิปไตยเผด็จการกันอย่างที่สร้างวาทกรรม อาจารย์
ครับก็จริงๆแล้วว่าถ้าไม่มี รัฐประหาร2549ถ้าไม่มีรัฐประหาร2537ประเทศไทยจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้นะครับยากที่จะคาดเดาคาดคะเนหรือคาดการได้เลยว่าตอนนี้ประเทศไทยอยู่ในจุดไหนแล้วนะครับแน่นอนที่สุดนะครับสงครามการเมือง Civil War เกิดขึ้นแน่ แล้วมันก็จะเป็นบาดแผล ที่ใหญ่โตมโหฬารไม่ใช่ร้าวลึกนะครับแล้วมันคุ้มหรือไม่ฉะนั้น
ครับ
นักการเมืองก็มีส่วนสำคัญนะครับในการที่จะช่วยกันผดุงรักษาประชาธิปไตยไว้ โดยที่ว่า ต้องมีมารยาททางการเมืองต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองแล้วไม่ทำอะไรที่ประชาชนเขาลุกฮือขึ้นมาไม่เช่นนั้นเงื่อนไขต่างๆเหล่านี้มันก็นำไปสู่ วงจรอุบาทก็คือรัฐประหารแล้วก็ เผด็จการรัฐสภามันก็จะวนเวียนกันอยู่สองอย่างนี้แหละครับท่านคุณสุปันครับ
ครับ ครับเอาละครับอาจารย์ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยและทำให้เราเห็นภาพเรื่องของการเมืองในภาวะเข้าด้ายเข้าเข็มได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับท่านอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุลท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านการศึกษาแล้วครับช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งแล้วช่วงหน้ามาว่ากันต่อครับในเสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสครับ
เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus